ไอ้ ต้องทำอะไรนะ เออยืน อ๋อมีไหมโอ้ ฮัลโหล น้ำ โอ้ยขอบคุณครับโอ้ สวัสดีทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับโอ้โหอันนี้คือคาเฟ่ที่จัดให้เติ้ลใช่ไหมโอ้ ใช่ใช่ใช่ ใช่แหละรูปก็เต็มขนาดนี้ โอ้ยขอบคุณมากครับ โอ้รูปหล่อมากเลยอ่ะใครโอ้โห โอ้โห โหเกินไปอ่ะ โอ้โห ขอบคุณครับ สวย สวยสวยสวยมากเลย แต่ว่าข้างหลังก็มีใช่ไหมครับมีไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยดูก็ได้ว่าเดี๋ยว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ ครับ อันนี้ให้เต้นนั่งเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้ยขอบคุณครับแต่ว่าเต้นนั่งสูงกว่าทุกคนเนี่ย เหรอไอ ไอ ขอดื่มน้ำนิดนึงนะครับเมื่อกี้ไม่กินเลย เมื่อกี้ถ่ายกับรถแห่มา ขับได้ไหมอ่ะไม่เอาไม่เอา มันก็เขินเหมือนกันนะครับมัน ไปวิ่งที่ไหนบ้างนะสยาม อืม อืม แล้วต้องทำอะไรเนี่ย เป็นตัวเองใช่ไหมครับได้เลยครับ อะไรนอนได้เลยด้วยโอ้โหมีหมอนพร้อม เหลือผ้าห่ม โอ้ขอบคุณมากๆครับขอบคุณที่จัดคาเฟ่ให้ ครับมีรูป บานใหญ่ไปเลยเลย บานบานเรียกอะไร บานใหญ่ไหม ขอบคุณ ครับ อันนี้ยังไงนะฮะ ครับ อะไรนะฮะ ใส่มงกุฎได้เลยครับ
มีกีตาร์ให้เล่นด้วยนะ
มีกีตาร์ด้วยโอ้ยขอบคุณครับ
โหหล่อมาก
ยัง ใส่ได้ไหมใส่ได้ โอ้ยขอบคุณครับ ทุกคน ราชโห ส่วน อิมแพคโห จริงๆอยากมีโอกาสขึ้นไปบนอิมแพคสักครั้งหนึ่งเหมือนกันเคยนั่งแต่แบบตรงสแตนไง ไม่มีแบบไม่มีวาสนาเลย สาธุ ขอบคุณครับ ทุกคนมาถึงก่อนนะมายังไงกันนะครับ เดินมา เหมือนน้องเด็กเลย ถ้าถามก็จะตอบอย่างเงี้ยเดินมา อ้าว ชัดเลย ถ้าจะทำอะไรดี เล่นกีตาร์เลยเหรอครับ เต้น เต้น ทุกคนครับ ไม่มีอะไรงั้นแบบแค่อยากเรียกเลยแค่กลัวมันแบบว่ามันเงียบ พูดอะไรก็ได้นะครับ ครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันดี ขอบคุณครับ ทุกคน happy ไหมแบบเจอกันวันนี้ แล้วก็ happy เหมือนกันแบบที่แบบมาเจอทุกคนแล้วก็แบบ ขอบคุณมากๆครับที่ ทำทุกอย่างให้วันนี้เลยแบบ เหนื่อยไหมเหนื่อยกันไหม เหนื่อย ไม่เหนื่อยหรอ
ไม่เหนื่อย
โอ้
เต็มใจค่ะ
ขอบคุณนะครับแบบขอบคุณทุกอย่างที่ทำให้เลย <coughs> โอ้ เปิดเพลงไหมให้มันจะได้ไม่เงียบ เต้นร้องเลยเหรอครับ ได้ เล่นกีตาร์เลยเหรอ ได้ครับเดี๋ยวขอลองอุ้ยกีตาร์ใครครับเนี่ย อ๋อทางนี้ อะไรนะฮะ ใครใช้เป็นบ้าง อันนี้เต้นเป็นอ๋อให้เล่นกีตาร์เลยนะครับ
เล่นไหมอยากฟังมาก
อ๋อ
เพลงอะไรดีช้างช้างช้างไหม
ช้างช้างช้าง
เป็ดกามกามเลย
เพลงอะไรดี Please เหรอครับ ตอนไหนนะฮะ อ๋อตอนที่ อยู่บางแสน อ่า เป็นยังไงนะ สักครู่นะครับ สายก็ตรงนี้เต้นให้เขียนยังไง
รู้ฉันรู้ยังไงก็คงไม่ต่าง รู้ฉันรู้ยังไงเธอก็เลือกเขา รู้ถึงฉันขอร้องยังไงเธอคงต้องลืมเรื่องของเราเพราะว่าเขาดีกว่า เพราะเขาสำคัญกว่า รู้จะมีเหตุผลอะไรสักอย่าง ที่ทำให้เธอไม่คิดที่อยู่กับฉัน อาจเป็นเพราะเธอแค่เหงาใจ ในวันที่เราพบกัน เธอแค่มีความสุข แต่ว่าเธอไม่ได้รักกัน แต่ ฉัน รักเธอไปแล้วทั้งใจ รู้ฉันรู้ว่าเธอต้องไป แต่อยากจะขอร้องเธออีกครั้งโปรดรักฉันรักฉันเถอะนะ จะไม่ทำให้เธอเสียใจ รู้ฉันสู้เขาไม่ไหว เทียบกับใครที่เธอมีแต่เลือกฉันเลือกฉันได้ไหม ฉันจะดูแลเธอให้ดีโปรดถามใจเธออีกที เพราะทั้งใจฉันนั้นยังมีแค่เธอ เราต้องร้องจบนะ ยังมีแค่เธอ
เขินนะ พี่นะเจ็บคอ สักเพลงไหม เพลงอะไรดีครับ แค่ไหนแค่นั้นเหรอครับ ได้เลย ได้ไหม One อย่าเพิ่งคิดโอ้ยทำไมคีย์ โอเค อย่าเพิ่งคิด อย่าเพิ่งหวัง สูงนิดนึงนะครับ อย่าเพิ่งฝันถึงวัน ของเรา อย่าเพิ่งห่วง เธอบอกฉัน อย่าเพิ่งทำให้ลำบากใจ อย่ารีบร้อน อย่าวุ่นวาย อยู่ด้วยกันเป็นความสบายของเธอ อย่าเรียกร้องให้มาเจอ เพราะช่วงนี้เธอไม่เคยมีเวลา ไป ฉันพยายามสักเท่าไรก็ยิ่งเหมือนว่ายิ่งไกลขึ้นทุกที เป็นแค่เพื่อนคนหนึ่งที่แสนดีในตอนนี้เธอบอกฉันต้องเข้าใจ จะให้ได้แค่ไหน ก็เป็นได้แค่นั้นบอกตัวเองทุกวัน ฉันห้ามเอาแต่ใจ คอยเตือนให้ได้รู้ว่าอย่าเพิ่งไปคิดไกลก็ยังได้ไม่เจอข้างกายจะให้ฉันนั้นเป็นอะไรก็ยอม No matter what, no matter what, no matter what ต่อ
ต่อเลยกำลังมันเลยเนี่ยกำลัง
ในความหมายสิ่งที่ฉันให้เธอไม่ไปบอกกันยังคิดรอแต่ก็เหมือนว่ามันยิ่งไกล คิดเองว่าฉันสำคัญทั้งที่แค่อยู่ไปวันๆแล้วงี้ทำไงอีกนะ But I still believe in her ก็หมดทั้งใจอยู่ที่เธอ Oh, Do you miss me like I need you เพื่อเราจะเข้ามาอาจจะแค่ในบางทีและในหัวใจทั้งหมดที่ฉันมีอยากจ มองตาบอกว่าเธอช่างแสนดีทำได้แค่ทักทายไป อยากที่จะรู้ว่าเธอเป็นไง ไม่ได้จะวุ่นวายเพราะฉันต้องเข้าใจใช่ไหม เธอให้ได้แค่ไหนก็เป็นได้แค่นั้นพร้อมกัน
เอาจังหวะยืดไป
จะให้ฉันนั้นเป็นอะไรก็ยอม
ขอบคุณมากร้อนไหมทุกคน น่าจะนิดนึงเนาะเพราะว่าแบบ นิดนึงนิดนึง ทนได้
ไม่เจอกันนานเลยเนาะ
หมายถึงพี่โจใช่ไหมไม่เจอพี่โจนานใช่ไหมพี่โจหนีไปเที่ยวญี่ปุ่นมา
ไม่จริง
โอ้โหจริงค่ะ ไม่จริงช่วง
ไม่มีการลงรูปในไอจีไม่มีหลักฐานไม่มีอะไรทุกอย่าง
เนี่ยเขาไปเดทกับแฟน เอาสิเอาสิเอาสิ อะไรนะ เอาเมื่อวานไปกินข้าวกินข้าวเย็น อร่อยอร่อยครับ อะไรฮะ คนก็พอมีครับแต่ว่าพี่พนักงานเยอะ เขายืน5-6 คน แล้วก็ยืนจ้องแล้วก็ยืนยิ้ม เราก็ทำตัวไม่ถูกว่าเราต้องทำตัวยังไง งง อะไรนะฮะ ชอบ ของขวัญที่น้องให้ชอบชอบชอบครับ เฮ้ยมันเซ็ตผมเลย เดี๋ยวผมมันแทบ แต่ว่าเก็บไว้ในตู้ละเก็บไว้ในตู้ เดี๋ยวจะเอามาใส่บ่อยๆ ทุกคนมีความสุขไหมวันนี้ <laughs> หมายถึงอะไรนี้ ขอบคุณนะครับทุกคนไม่รู้จะพูดขอบคุณกี่ครั้งถึงแบบถึงจะขอบคุณทั้งหมดที่แบบทุกคนทำให้ได้แบบ ได้เลยครับ
ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขก็พอแล้วค่ะ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากๆครับ ไม่พูดละ ไม่ร้องแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวถ้าร้องแล้วเดี๋ยวไปออกไปซับหน้าปุ๊บเดี๋ยวน้องก็จะเข้ามานั่งนี่มันจะเป็นอย่างนี้ เดี๋ยวมันจะเป็นอย่างนั้น นะ แต่ว่านี่น้องไม่มาแล้วเห็นว่าเมื่อกี้เห็นโทรมาบอกว่า อะไรนะ ส่ง BTS อ๋อนั่ง BTS กลับด้วย โอ้ อ๋อ เดี๋ยวน้องก็เดินมา ฉันไม่เชื่อ เชื่อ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  เชื่อเชื่อเดินเชื่อเดินเชื่อน้องอยู่แล้วครับ ไม่เห็นจริงๆ เมื่อกี้ไม่เห็นจริงๆอะไรแล้ว ไม่มี ความรู้สึกแรกที่เจอน้องใช่ไหมครับ ความรู้สึกแรกถ้าเท่าที่จำได้เลยนี่ก็คือแบบ น้องแบบว่า อ๋อเมื่อกี้เหรอฮะอ๋อแล้วก็นึกว่าโอ้โห ก็นึกว่าครั้งแรก รู้สึกตอนเจอน้องเมื่อกี้ครั้งแรกก็รู้สึกเซอร์ไพรส์อันนี้พูดจริงๆนะเซอร์ไพรส์จริงๆครับเพราะว่า ไม่คิดว่า ไม่รู้ว่าคิดว่าน้องอาจจะมาแต่ก็ไม่รู้ว่าน้องจะมาด้วยวิธีนี้ แล้วแบบ ไปอยู่นั่งอยู่กับพี่ๆแบบ ไม่เห็นจริงๆใช่ใช่ ตอนที่บอกว่าให้แบบแบบทุกคนแบบแหวกหน่อยตอนนั้นก็ไม่เห็น งงเหมือนกัน ไม่นึกว่าตรงกลางคือ ก็ให้มองทั่วๆทุกคนก็มองทุกคนจริงๆนะ
ความรักมันบังตานะ
อะไรนะ
ความรักมันบังตา
ความลับมันบังตา
ไม่แก้ด้วยนะเนี่ย
ส่งซิกอะไรอ่ะ แต่นี้เริ่มไปแล้วนะ อ๋อ อ๋อน้ำอะไรครับ แต่แบบว่าขอหวานน้อยก็ได้ครับ แซวเก่งแซวเก่ง ครับอะไรนะ ห่วงเหรอคะ เขาห่วงไงไม่งั้นเขาก็ไม่เขียน ทำมาเป็น <coughs> ทำเป็นแห้งใส่ อะไร ครับ ก็รีบส่งแล้วก็รีบกลับเลยครับ ฮะ ไม่กลัวโอ้โห ไม่เอา <laughs> หมายถึงว่า ไม่รอดนั่นแหละไม่รอดนั่นแหละ อะไรนะ น้องชอบ ไม่ได้ ไม่ได้ คุยกับใครอ่ะ อ๋อ อ่า เอาวางแล้ววางแล้ว ไม่เดี๋ยวเต้นหันซ้ายให้ก็ได้นะ เดี๋ยวหันให้ไง หลอกได้ไม่สำเร็จหรอก น้องกลับไปแล้วเมื่อกี้น้องถ่ายรูปส่งมาบอกว่า ลูกกลับ หรือว่าถ่ายไว้เมื่อวาน ทุกคนมีอะไรแบบอยากถามกันไหม อยาก อะไรนะครับ ตอนเจอเฟิร์สครั้งแรก ตอนเจอครั้งแรกเลยใช่ไหมรู้สึกว่าน้องเป็นคนที่ดูมีออร่ามาก อันนี้จริงๆนะแบบรู้สึกว่า ทำไมเป็นอันนี้คือเรามองแล้วรู้เลยว่าคนนี้คือดารา